ดีจักบ่
สบายดีสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องแถวแพงเบิดสุขุสุคนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศผมพ่อก็ส่องสาวแพงในมื้อนี้พี่น้องเนาะ
เอามา ขี่รถ
กะอยู่เฮือนพี่น้องอยู่ห้องพี่น้องอ่ะ ยังอยู่นำลูกคือเก่านี่พี่น้องบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ยอยู่แต่ในเฮือนกับลูกเนี่ยเพิ่นกะ จักอีสังบิดขี้พี่น้อง อ่า ให้เลยเฮ้ยอุ้มเลยเฮ้ย
โอเค โอเคครับ
นอนสบายเพิ่น พดก็เริ่มบ่มีแล้วนะ
มาดูมา
พดก็เริ่มบ่อยากมีแล้วเนาะ
โอ้ย
ให้พ่อเพิ่นอุ้มเห็นน่ะ
ปลาได้หมดนี่ ปลาได้หมดนี่ เต็มแน่เพิ่มเลย
เต็มแล้วเพิ่นน่ะ
เปลี่ยนเลย
เต็มแล้วก็เปลี่ยน
มา เพิ่นมาสิเปลี่ยนให้นี่ไหมสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย สิไปปะเอิ้นหน่อยเดี๋ยวนี้มื้อนี้นะ อื้อหือ มา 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 ไม่ใช่เช็ดกับหลอดอะไรเช็ดนะใส่มันเปิดงาน เนี่ย อยากให้หมูหยอกนี่ว่า ไปสิอยากหยอกเพิ่น สวัสดีค่ะดวงตา รับเอาเด็กไปเลี้ยงไหม ไม่ได้เอาไปปล่อยค่ะ
ใช่แล้วแป้งอ่ะ
ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ
ข้อยเอาแป้งให้เจ้าดิจะไปปรุงใส่
เออ
ใส่กระพุ ใส่แป้ง เวลาถอนเพิ่นมันเป็นก้อนอะไรแป้งฮะ
อายา แบง
เห็ดโกโดอยู่ลูก
เย็ดก็เลย
เห็ดโกโดอยู่ลูก อ่า
ใจยา
ก็คือใส่แบบนั้นเพิ่นนะ
เออ
กระนิบใส่ลงยบลงลุ่มดีกว่า ยับลงลุ่มถึกเลขมันนะมันถึกเลขมันนะ
นี่ว่า
เออ
อ๋อ เอ้ย เอ้ย เออ เออ นี่
แอะเลย
ให้บอกให้เอะ อ่ะ
เริ่มอยู่บ่
ดูหรอก
คนสองสี สีฟ้ากับสีชมพู สบมือ มายาวสิไปจักมือ จะสิไปจักมือ
3 มื้อ หาถุงมาใส่เป็นเพื่อนลูกดู
เออเดี๋ยว
เหนียวมันออกมาหมิ่นเลยเอาไงนะ
คนสิเก็บใส่ดอก เอาไปไว้อยู่นอกเลย
3 มื้อเอาเหรอไปน้ำบ่ เตอไปน้ำบ่ เตอจะไปน้ำบ่
ไปเถอะวะ
อ่ะ เออไปกับไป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  ไปกับไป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  ไปกับไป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 
ใช้หนวดเลยดิหอมได้ คันมีหนวดเลยไว้หอม
ไปเปล่า ไปบ่ เอาพอบ่ อย่ายันนะ อย่ายันนะ
เพิ่นหากะ เดือนกับ1 เดือนกับเดี๋ยวเขายาวลูกเลย1 เดือนกับ 5 มื้อแล้ว เพิ่นอยากนอนบ่จักอยากก้อยอู้จัก ป้อนนมแล้วเซลนมอะ เอานมใส่ปากนะ อยากนอนแล้ว คือหน้าใหญ่แท้ลูกข่อยนี่
เริ่มใหม่
หน้าใหญ่อะไรเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนเกิดมามีแต่2 โล 6วันนี้ป้อหน้าน้อยๆนี่เด้หน้าใหญ่คือพ่อมันเลย
เอา ใช่เปล่า ฮะ
เราสิแท้ผมให้ก็บ่ได้แท้มื้อนี้
แถบใด
แซ่บกว่า เพิ่นนะ
มันบาดเอาลูก
ก็ค่อยๆแท้
ค่อยเที่ยว คำเด็กคำบะโกนนะ
บ่
ก็ยังเสียบ
เจ้าก็โกนให้เราแหละ
ลงกระดูกเลย ตั้งหน้าบ่ไหม
ยุงน้อยๆนั่นน่ะ
ฮะ
ฮะ
เสียหน้าบ่ตั้งหน้าบ่ไหม
ยังแหละ
ตั้งหน้า
มากินนมแล้ว
ตั้งหน้าให้ลูกเอา
สิรับอีกแล้ว เฮ็ดจนพูนอยู่ ช่วงยังนะ ช่วงแบงมุงแคทบ่
อืม อืม
จักโมงสิไป
เพียงกลัวๆบ๊ายบาย
รับแล้วมาหน่อย
ครับแบบ ประมาณ
บอก
ตึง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 หลงรักเธอเข้าแล้วไม่ยอดใย
ติดลิขสิทธิ์
บ่ติดแล้วว่าลองถือปานนั้นบ่ข่อยก็ได้ สวยขยี้ใจสาวไม่ห้างนางไม้
เพลงกำลังดัง
ลูกหิน
เพลงกำลังดัง
ส่งกระใสเขินเขินบ้าสวยเหลือเกิน
ติดระวัง
ว่า ห้องนี้ก็ติดบ่บ่ได้มีดนตรีกันนะลูกเนาะ ขึ้นไปเห็นมาทางลิขสิทธิ์กะ ยุ่งกัดลูกได้ กวบด้วยกวบด้วย
เนาะ
นอนนะ
ยุงยังหลายอยู่เนาะ
โอ้ยได้คือเก่าแล้ว เดี๋ยวคือเก่าเรื่องยุงนี่เพราะ
เขาต้องเอาแนวมากบทางหน้าทางหน้าประตู
เขาเปิดออกเปิดเข้าเขาเปิดออกเปิดเข้าได้เก่า
ถ้าใส่สีขาวนั่นสีงามเพื่อ ทาสีหอม
เออ
เนาะมันก็สีอาด
สีหุ่มกว่านี้
อ่ะ ก็โลกก็ใส่สีขาวเนี่ย ไปเซโปนครั้งนี้ เห็ดยังลูก นอนเลยพี่น้องลูกอะ กินแล้วก็นอนนะตอนมันเย็นดิ โอ้โหเห็นในสามจุกสี่จุกเลย
ครับผม นอนเองได้หรือเนาะ
แล้วโบเร็วนมอ่ะ
จับแน่ จับขาก็ได้
ห่วงแขนห่วงขา
จับบ่ได้บ่ขาหายาว อืม อืม อืม
ตีนบักใหญ่ตีนคือพ่อเลยตีนค่ะ หาเกือบไม่ได้อีกแล้วลูกข่อย
ลูกพอเนาะดูเนาะ
เบิ่งเอาไปซื้อเกือบหันได้กา
โอ้ย
ไว้ขายให้ ฮะ
เรียนผู้เดียวบ่
แม่นอยู่คนเดียว อยู่บนนี้แหละอยู่ในห้องกับลูกนี่แหละ
จำเป็นแน่นอนเนาะ
ล็อกไว้ตู้กะ อากาศร้อนเลยพี่น้องร้อนแบบว่า
รู้จักเอาขึ้นไปเทิงเรือนบ่
อะไร
รู้จัก
ถามแพทย์ก่อนถ้าแพทย์เอาไปขี่
มันสิมาเอาบ่
จักยังบ่โทรหาแพทย์ไปขี่ก็ได้
ลงมาลงบ่ได้ขึ้นบ่ได้เนาะ ลงบ่ได้เนาะขึ้นบ่ได้
ข่อยนี่ได้จะเอาขึ้นบ่ได้
ขาลงนี่พอใครอยู่ติ
ขาขึ้นยันแต่ลมแต่ขันแล้วก็บ่กล้าเอาขึ้นนะ เพราะว่าย้านเจ็บไว้เจ็บปากบาด
ขาสั่น ขาจะสั่นแล้วขึ้นบ่ได้ดอก
ได้ ถ้าข่อยบ่กล้าเจ็บปากบาด ถ้าข่อยก็บ่กล้าเสี่ยง
เก่งเลยเนาะ
ข่อยก็บ่กล้าเสี่ยงแหล้ว ปากแตกมันได้เนาะ ดับเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ย นี่ นั่งดิ
ตัดเล็บ ขาวในมือ พอแล้วอิ่มแล้วฮะ แบบนี้เลยอิ่มแล้ว คันบิดนุ่มแล้วเอาเลียนขี้เอาลิ้นเขี่ยวอะไรมาแหละ
ของเท่เลย
อันนี้ของแท้
ป่าน
เห็นปะ
อยู่ดีก็เต็มบักใหญ่อย่างนี้ ใครอยู่บ่ได้เป็น
บ่ได้เป็นหยัง
บ่ได้เป็นอยู่หน้าอยู่ตา เขายิงออกบ่ได้ว่าบ่ปานเนาะ
มันได้มันก็ยาก มันก็ บ่ได้นะ
นั่นแหละ
จูดออกมันก็เป็นบาดเป็นแป้ว ก็คือกระสักลายนี่แหละ
จ้าใครกว่า ดำไม่รู้เนาะ เฮ็ดอะไรกันเนาะ
มันเย็นละ
มันบ่ล้างหน้าเลย
ร่างกับเพิ่นกินนมเด้ คิว
ไปเวียกก่อน จะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวว่าจะละ
เก็บมาแล้ว
เอาโทรศัพท์อันนั้นมาดู สิส่งหาแม่ เพื่อนแม่เพิ่น
ตั้งเฟซแล้วบ่ ตั้งเฟซเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยสิก็สิเช็คเบิ่งนี่ ขนาดมา
หลับแล้วพี่น้อง ทรงผม หน้าใหญ่อะลีหน้านะฮะ
เติมเงินทำ ทำเงินทำไมเห็นแล้ว ไปจิบครับ
หน้าใหญ่เอ้ย พ่อจะสิไปปั้นได้ลูกมื้อนี้ได้ อย่าสอแม่เด้อพ่อบ่อยู่เลย
อยากเข่าได้ พัดบุ้งบ่กิน ไม่ ไม่พอกันสิพัดเขาเดียว อีพอก็อยากเลยไป แม่นั่นแหละไปกันสิพัดแม่พัดได้ อยู่ขอทำไง ถ้าเจอหายแล้ว ไปกับข้าวกินกันนะ ไปกันนะ
โอเค ไปสบายดีอ่ะ
ทำมา
พ่อกับลูก
อยากเข้าไปแล้วพี่น้องเลย อะไรนะ
ขอสิเอาลูก
เข้าอยากเข้า
หามเลย
รถแนวขึ้นบ่คือว่าเอาขึ้น
บ่ขึ้นก็ยัง ไปป้านแล้วได้หามเลยพ่อจะสิไปป้านแล้วได้ลูก พ่อสิไปเจโปนป้านแล้วนะลูกเนาะ <laughs> อาลูกเอ้ย กระเดวกระเดวนะพี่น้องเนาะ เป็นคนหูเด้อลูกพ่อบ่อยู่เป็นคนหูเด้อลูกเนาะ พ่อจะไปแล้ว เลย อ่ะพี่น้องเพิ่นกำลังจะเตรียมตัวไปเนาะ
เออ เออ เออเราไปไหนนี่ อีป้าเอ้ย เอ้ย มาอุ้มมาอุ้มมา เอาพ่ออุ้มมา โอ้ย ไม่เจอกัน3 วันนะ เธอจะโตขนาดไหนเนี่ย อะไรวะโอ้ย ตะเบิ่งเบิ่งเบิ่งบะเบิ่งเบิ่งบะเบิ่งเบิ่งเบิ่งบะเบิ่งเบิ่งบ่ได้ปะ ไอ้ คอเริ่มแข็งเอ้ยเราดูนะ เนาะ คอเริ่มแข็ง
แม่นเล่นหุ่งเลย
คอเริ่มแข็งอะไรนี่ เบิ่งเบิ่ง หอมาหาหิงเด้อะไรวะ หอมาหาหิงเด้
หอมบ่เขาบ่มักกิน
เออ ข้อยมันหอมเลย มากมากมาเลยเนาะ ตึงตึงตึงตะตึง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 ตะตึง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 ปุ้งตึงปุ้งตึงปุ้งตึง สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ นั่งบ่นั่งบ่ ไปแล้วพ่อไว้จ้ะ ไปถ่ายคลิปบ่ ถ่ายคลิปบ่ ไปถ่ายคลิปบ่ เออ แรปเตอร์ เปลี่ยนชื่อช่อง ชื่อ สาวแพงแม่น้องแรปเตอร์ นะ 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 ไปบ่ไปบ่พ่อบ่ ไปพ่อบ่ ไปบ่ นั่ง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  นั่ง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  คนขายาวคนขายาวยาวยาว ง่ายก็ต้องมีแนวเจาะแนวเจะมีต้องมีแนว นั่นอีกบ่ล่ะ ง่ายว่าเรามันสิมีเครื่องมือ แล้วมันได้เอาไว้ก่อนเป็นไปจ้ะ
อืม มึงพอนะ
คือปิ๊กปิ๊กเปล่า มาแล้วจ้ะ เบิ่งนำเด้อ คนรอนี่บ่ให้
อืม
คนรอบ่ให้ คนรอนี่คือขี้ให้ ฮะ เห็นแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ถึงปากอยู่อ้าปาก
บ่ลองเลย เห็นละ เห็นแล้วเดือนปลายละ
อืม จังคือต้นใจข่อย บุดรถ ตดคุยต้นไม้เพิ่นว่าแถวนี้ ถ้าพอตดนี่
จดกับผู้ใหญ่ได้
ถ้าพอตดนี่ มาเลย ไปพอไปบ้านแล้วบัดนี้ลูกเอ้ย อุ้ย โดย ຮອດແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ຮອດສັກພັກແລ້ວ.
ຢາກກິກໆກິນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ สักพัก
ພັກຈັ່ງຕົວະຂ້ອຍ ຂ້ອຍນອນສາມ ເອີຍ ນອນຢູ່ບໍ່ຫຼັບ ນອນຕະບາດຕະເບງຢູ່. ໂອເຄ ໂອເຄ ເກັບເຄື່ອງກ່ອນ. ເອົາ
ໄປ
ເອົາລົງ
ດຽວລູກນອນນີ້ ນອນອູ່ກໍໄດ້ ມັນເຢັນລະ.
ໄປກັນເດີ ດູເດີ ມາ.
ນອນອູ່.
ໝອນມາ ຕ້ອງໃສ່ໝອນບໍ່? ກໍເຢັນເດ້ເນາະລູກເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ໃຈຮ້ອນເນາະລູກເນາະ.
ດຽວນີ້ບໍ່ຢາກເຢັນເລີຍ.
ຮະ? ມັນບໍ່ໄດ້ຖືກແອເດ້.
ໄປ
ໄດ້ແລ້ວ ຊ່ຳນີ້ກະເບິດເງິນ ມີແຕ່ຂ້ອຍໄດ້ຂໍເງິນເຈົ້າ ມາ ຄ່ານ້ຳມັນ ເຈົ້າເງິນໃຊ້ຊື້ກິນ ເບິດເງິນໄປ ໄປກັນເດີ.
ໂດຍ.
ໄປເດີ.
ຢາກໄປນຳພໍ່ແລ້ວຫາຍ.
ໂອ້
ໂດຍ ໂດຍ ອື້ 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 ຢາກໄປນຳພໍ່ນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຈ້າ ຈະໄດ້ກະເປົາໃສ່ຂ້ອຍບາດນີ້.
ສີຊົມພູ ອອກມານອກໄປນັ້ນແຫຼະ.
ບູດ້ວຍແຫຼະ.
ເອົາ ເອົາ
ແຕ່ວ່າເຢັນແຮງຢູ່.
ເອົາໄປເສຍຕູ້ ອ່ະ ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ບາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເດີ ເຈີກັນ
ເຕົ້າໄດ້ ຫາລູກຫາເຕົ້າໄດ້.
ເຈີກັນທີ່ເຊໂປນຈ້າ. ເກີບຄືໃສ່ຕົວນີ້?
ມັນຖ້າຂັບລົດຍາກ. ຂອບຄຸນ
ເລື່ອງຫຍັງ? ໃສ່ແຂນຍາວເອົາແຫຼະ. ຮ້ອນກໍເອົາໄປເຜື່ອເດ້ ມັນໜາວ. ອ່ະ ໄປເລີຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຍຸມາຍະຢູ່.
ໄປ ໄປ
ອ່ະ ໄປ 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 ໄປເຖາະໄປ.
ໄປເດີ ໄປກັນເດີ.
ໂອ້ ໂຊກດີ ໂຊກດີ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢາກໄປກັບພໍ່ຍາວບໍ່ລູກບໍ່? ໂດຍເນາະ. ອ່ະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງສະແພງກະຊິໄດ້ຂໍປິດຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ກະຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊໃຫ້ກຳລັງໃຈສະແພງຕະຫຼອດມາພີ່ນ້ອງ. ຖ້າສະແພງເຮັດຜິດພາດປະການໃດ ເວົ້າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ຈົບບໍ່ງາມ ຄລິບນີ້ກໍຂໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ນຳເນາະ. ສະແພງກໍບໍ່ຫຍັງຫຼາຍ ມີແຕ່ອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ສຸຄົນເນາະ ພີ່ນ້ອງ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ. ຄລິບນີ້ກະກັບສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເນາະ.
หายเลยพี่น้อง โดยอยากไปกับพ่อยาวบ่ลูกบ่แพง สบายดี